สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดไทยMOOCการเรียนรู้ตลอดชีวิตพัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับรายวิชาการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.อรจรี ณ ตะกั่วทุ่งจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตมาให้ความรู้และคำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามข้อแรกนะครับทักษะการแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์นะครับอาจจะเป็นคำที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับก็เลยอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายนะครับว่าการคิดแก้ปัญหากับการคิดเชิงสร้างสรรค์มีความเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรครับ
ค่ะ ถ้าจะให้ตอบคำถามนี้เนี่ยนะคะ ก็จะตอบได้ว่ามีทั้งที่เหมือนแล้วก็มีทั้งที่แตกต่างกันนะคะ แต่คิดว่า เมื่อกี้ที่ถามบอกว่า คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกัน เชื่อว่าเดี๋ยวนี้คุ้นกันมากขึ้น เพราะว่าคำนี้นะคะ การแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์เนี่ยถูกเอามาใช้ร่วมกัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อยากจะแยกสองคำนี้ก่อนเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ เพราะว่ามีคนอีกจำนวนมากเลยเนี่ยที่จะเข้าใจว่ามันคือคนละ คำกันนะคะหรือคนละความคิดกันนะคะมันเป็นเรื่องของการคิดนะคะคิดแก้ปัญหาแล้วก็คิดสร้างสรรค์ นะคะตอนนี้มันรวมกันละเพราะว่ามันจะไปด้วยกัน ถ้าเราจะแยกเนี่ยให้เห็นความแตกต่างเนี่ยนะคะเรื่องของการแก้ปัญหาหรือการคิดแก้ปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องของการที่สมองของคนเราพิจารณาไตร่ตรองสิ่งที่เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นหรือเราจะเรียกรวมๆว่าเมื่อเกิดปัญหา นะคะจะเป็นปัญหาในการดำรงชีวิตปัญหาในการทำงานหรือแม้แต่ถ้าเป็นนักเรียนก็บอกมีปัญหาการเรียน นะคะเพราะเนี่ยเมื่ออยู่ในสภาวะที่เราไม่พึงประสงค์ เกิดอุปสรรคอะไรต่างๆเราก็จะต้องหาวิธีที่ดีกว่าเดิมตรงนี้ค่ะมันก็จะเกิดกระบวนการของสมองที่จะคิดหาทางที่ดีกว่าเดิมนะทางที่ดีกว่าเดิมนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่การแก้ปัญหานั่นเองนะคะ ถ้าจะลงรายละเอียดเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องยาวเลยว่าแล้วสมองคิดยังไงในการแก้ปัญหานะคะ ทีนี้อีกคำหนึ่งก็คือการคิดสร้างสรรค์ นะคะก็บอกให้รู้เลยค่ะว่าสมองมันต้องคิดอะไรใหม่ๆเพราะสร้างสรรค์เนี่ยคือการคิดของใหม่ๆขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการทำงานของสมองที่ จะทำงานตามอะไรคะถ้าเราบอกเราเริ่มที่ปัญหามีปัญหาเกิดขึ้นเราต้องการจะแก้ปัญหานั้นการแก้ปัญหาก็ต้องไม่ใช้วิธีเดิมใช่ไหมคะไม่ใช้เครื่องมือเดิมก็ต้องหาวิธีใหม่ๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไป อยู่ดีๆเราไม่มาคิดสร้างสรรค์อะไรกันหรอกนะคะเราไม่มีเวลานะคะเราเอามีเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรต่างๆแต่พอเกิดปัญหาปั๊บเราต้องการหาวิธีแก้ปัญหาเราจึงต้องมาคิดสิ่งใหม่ๆตรงนี้นี่เองค่ะที่ทำไมคำนี้ที่อาจารย์บอกว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าใจนะคะว่ามันมาอยู่ร่วมกันยังไงเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย เมื่อเกิดปัญหาเราหาทางแก้ปัญหานั้นด้วยการคิดสิ่งใหม่ๆจึงเกิดเป็นกระบวนการทำงานของสมองที่ สัมพันธ์ต่อเนื่องกันระหว่างคิดแก้ปัญหากับ คิดสร้างสรรค์นะคะ
สำหรับคำถามข้อนี้นะครับอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์นะครับสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าการคิดแก้ปัญหาหรือว่าการคิดเชิงสร้างสรรค์หรือไม่ครับ
ค่ะ คงจะเห็นนะคะว่ากระบวนการมันจะเกิดขึ้น2กระบวนการด้วยกันนะคะก็คือกระบวนการของการคิดแก้ปัญหาก่อนแล้วก็กระบวนการของการคิดสร้างสรรค์เพราะเมื่อเราเอามารวมกันนะคะมันก็เกิดกระบวนการที่ต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะจะขอยกตัวอย่างนะคะว่ามันจะเกิดได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็จะมีนักจิตวิทยาเพราะนี่คือเรื่องของสมองนะคะนักจิตวิทยาจำนวนมากทีเดียวรวมทั้งนักการศึกษาที่เอาหลักการเอาขั้นตอนแนวทางต่างๆเรื่องของการที่สมองจะคิดต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างขั้นตอนที่คิดว่าง่ายที่สุดเลยนะคะที่เราสามารถที่จะเอามาใช้เป็นขั้นตอนหรือกระบวนการของการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ได้นะคะแต่ที่จะยกตัวอย่างขั้นตอนเหล่านี้เนี่ย มีการพิสูจน์มาแล้วนะคะโดย ด้วยกระบวนการวิจัยว่ามันสามารถทำให้ กลุ่มเป้าหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือจะเป็นบุคลากรในองค์กรเนี่ยนะคะสามารถที่จะเกิดความสามารถนะคะในเรื่องของการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ได้นะคะ ยกตัวอย่าง5ขั้นนะคะขั้นที่1เลยนะคะก็คือการค้นหาความจริง ตรงนี้คืออะไรขั้นนี้นะคะนึกถึงชีวิตเรานะคะว่าเมื่อมันเกิดอะไรขึ้นมากับชีวิตของเราที่เราไม่พึงประสงค์เราคิดว่ามันเป็นอุปสรรคนะทำให้เราไม่มีความสุขไม่สบายทำงานไม่ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องหยุดคิดก่อนนะคะว่าความจริงมันคืออะไร มันเป็นปัญหาจริงหรือเปล่า นะคะ ถ้าเราไม่หาความจริงเนี่ยนะแล้วเราก็เอาแต่ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะนำเราไปสู่การที่จะ หาวิธีแก้ปัญหาที่ผิดทิศผิดทางก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นขั้นที่1เนี่ยเป็นขั้นที่เราต้องนั่งนิ่งๆแล้วก็ค้นหาความจริงให้เจอว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะแยกแยะสิ่งต่างๆตัดสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรต่างๆออก ต่อมาขั้นที่2นะคะก็มาหาสาเหตุของปัญหา นะคะเพราะว่าอุปสรรคอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในวิถีชีวิตของเราเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะเกิดมาจากสาเหตุได้เยอะแยะมากมายบางสาเหตุก็เป็นสาเหตุโดยตรงบางสาเหตุเป็นสาเหตุโดยอ้อมเป็นสาเหตุใหญ่สาเหตุเล็กอะไรต่างๆถ้าเราเอามาหมดเลยโอ้โหเราแก้ปัญหาไม่ได้แน่นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าขั้นนี้เป็นขั้น ค้นหาสาเหตุหรือกำหนดสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานั้นนะคะ ต่อมาขั้นที่3นะคะเป็นการค้นหาความคิดนะพอเราได้ละเรารู้แล้วว่า ความจริงมันคืออะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ เราได้แล้วนะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร แล้วเราก็ต้องแก้ที่สาเหตุนะคะเราไม่ได้ไปแก้ที่ปลาย ผลที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะเราต้องหาทางแก้เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้อีกนะคะเราก็มาค้นหาความคิดนะ คิดคนเดียวก็ได้นะคะหรือถ้าปัญหานั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในการทำงานนะคะเราก็รวมกลุ่มกันช่วยกันค้นหาความคิดความคิดในที่นี้คืออะไรนะคะ การระดมสมองนะคะช่วยกันคิดว่าเอ๊ะเราจะแก้ยังไงนะเราจะทำให้เหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะหายไปได้ยังไงนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าในหน่วยงานนะคะ ในองค์กรหรือแม้แต่ในห้องเรียน นะคะครูอาจารย์ทั้งหลายก็จะใช้วิธีระดมสมองใช่ไหมคะ เคยไหมระดมสมองนะคะ เขาก็จะให้เราเข้ากลุ่มใช่ไหมแล้วก็คิดอะไรดีก็เขียนไปในฟลิปชาร์ตนะเขียนในกระดาษต่างๆแล้วลงมานำเสนอเขาบอกว่ากระบวนการตรงนี้เนี่ยการค้นหาความคิดเนี่ยมันจะช่วยทำให้
ครับ
กลุ่มสมาชิกหรือแม้แต่ตัวเราเองนะคะเราคิดของเราคนเดียวเราก็จดไว้เยอะๆว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงแบบไหนดีอะไรต่างๆอย่าเพิ่งไป จำกัดความคิดของตัวเราเปิดกว้างตามหลักของการระดมสมองหรือ brainstorming เลยนะคะ
ครับ
เราประมวลความคิดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาถึงขั้นที่4เป็นขั้นของการค้นหาคำตอบหรือทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะคะ ตรงนี้แหละนะคะที่จากที่เราจดไว้นะนึกอะไรได้จดไว้ระดมสมองกันได้เราก็มาช่วยกันสกัดนะคะอะไรที่มันไม่ใช่ นี้การค้นหาคำตอบเนี่ยนะคะ แล้วเราจะได้คำตอบที่ดีที่สุดเนี่ย จากที่ไหนนะคะเราก็คงจะต้องไป ถามนะคะคนโน้นคนนี้นะคะที่เขาเคยมีประสบปัญหาอย่างเรามานะคะว่าเขาแก้ปัญหายังไงเขาคิดอะไรยังไงแบบใหม่ขึ้นมานะคะมีวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆอะไรไหมมีเครื่องมืออะไรขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือช่วยในการทำงานไหมมันมีหลายทางออกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยค่ะ ที่เราเริ่มที่จะเข้าสู่แนวทางของการจะคิดสิ่งใหม่ๆแล้วนะเพราะอย่างที่บอกอะค่ะว่าการแก้ปัญหาเนี่ยก็คือการที่ต้องหาวิธีการใหม่ๆเครื่องมือใหม่ๆนะคะ มาช่วยเราในการที่จะแก้ปัญหาเราจะทำให้เราได้สิ่งใหม่ขึ้นมาซึ่งตรงนี้มันเป็นกระบวนการของการที่จะคิดสิ่งใหม่คือสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ ขั้นที่5ค่ะถามว่าคิดอะไรก็ได้ใช่ไหมไม่ใช่ นะคะในการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์นั้นเนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่อันหนึ่งซึ่งเป็นขั้นที่5เนี่ยค่ะก็คือการค้นหาคำตอบที่เป็นที่ยอมรับ ใครยอมรับล่ะ นะคะถ้าเราตัวเราเองมันเป็นปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเราเรายอมรับได้ไหมในวิธีการที่เราสร้างสรรค์คิดขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหา ทีนี้เราคงต้องมีเกณฑ์นะคะหรือแม้เป็นในองค์กรเนี่ยนะคะคนทำงานที่เขาร่วมกันทำงานแล้วเขาช่วยกัน คิดหาวิธีแก้ปัญหาสร้างสรรค์วิธีการแก้ปัญหาคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อเอามาใช้เนี่ยถามว่าในกลุ่มคนเหล่านั้นในองค์กรนั้นเนี่ยยอมรับสิ่งที่คิดได้ไหมมันเกณฑ์อันหนึ่งก็คือว่านะคะ มันเหมาะกับบริบทเหมาะกับสถานการณ์นั้นไหมเหมาะกับคนตรงนั้นไหมที่จะทำนะคะหรือเอาวิธีคิดใหม่ๆเหล่านั้นมาใช้ นะคะหรือบางทีเนี่ย บางกลุ่มบางหน่วยงานอะไรต่างๆเขาบอกว่า เวลาที่จะทำอะไรขึ้นมาคิดอะไรขึ้นมาใหม่ๆเพื่อจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยหนึ่งนะคะต้องประหยัด นะคะประหยัดแรงงานประหยัดงบประมาณมันบางวิธีการบางคำตอบที่เราได้เนี่ยอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับก็ได้เพราะว่าทำวิธีเดิมดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรมันใหม่หรอกเพราะว่ามันแพงเกินไปมันลงทุนมากเกินไปองค์กรรับไม่ได้อย่างนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงขั้นที่5เนี่ยนะคะ เราจะสรุปสิ่งที่เราคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาได้เพื่อจะแก้ปัญหาบางครั้งคิดมาตั้งถึงขั้นนี้แล้วปรากฏว่าไอ้คำตอบของเราเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับเพราะไม่เข้ากับเกณฑ์หรือ เป็นไปตามเกณฑ์นะคะ งั้นถามว่าเอ๊ะเกณฑ์นี้ตั้งก่อนดีไหมบางทีมันก็ตั้งก่อนไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้แนวทางไอ้เลือกที่เราจะเลือกสุดท้ายคิดออกมาสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไรยังไงแบบไหนนะคะมันตรงขั้นที่5เนี่ยค่ะจึงเป็นขั้นที่บอกว่า ค้นหาคำตอบที่เป็นที่ยอมรับก็จึงเป็นที่ขั้นที่จะตั้งเกณฑ์ต่างๆเพื่อจะมาพิจารณาและคัดเลือกสุดท้ายเอาคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อจะมาเป็นคำตอบของการคิดนะคะแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้จากท่านรองศาสตราจารย์ดร.อรจรี ณ ตะกั่วทุ่งเป็นอย่างมากนะครับคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.อรจรี ณ ตะกั่วทุ่งอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ค่ะ
และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับกับไทยมุกการเรียนรู้ตลอดชีวิตรักเรียนรู้สวัสดีครับ